ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะครับ สำหรับ นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปสัปดาห์ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็ ใน คลิปที่ผ่านมานะครับครูพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนไหว ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นในการเคลื่อนที่ ในการเดินการนั่ง นะครับ การวิ่งการกระโดดนะครับ ก็คือเป็นหลักการการเคลื่อนไหวของร่างกาย ในชีวิตประจำวัน นะครับ โดยโดยทั่วโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับแม้แต่การนั่งก็ต้องมีการลุกยืนนะครับการเดินการวิ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วที่มีการเคลื่อนไหว นะครับในส่วนของ วันนี้นะครับในวันนี้ในสัปดาห์ที่สิบห้าเนี่ยนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการ การเคลื่อนไหว นะครับ ขณะอยู่กับที่นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องหลักการการเคลื่อนไหวเบื้องต้น นะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ นะครับเป็นการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆนะครับของร่างกาย โดยโดยไม่มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายร่างกายนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเคลื่อนไหวในท่ายืนท่านั่งหรือท่านอน นะครับอันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเรา ถ้าตอนนี้ถ้าถ้าเราได้เรียนที่โรงเรียนนะครับครูก็จะพาพวกเราทำกิจกรรมเรื่องของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับในลักษณะต่างๆนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของโรคระบาดนะครับอาจจะทำให้เราแบบ อาจจะต้องต้องมาเรียนในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับเป็นเรื่องของหลักการการเคลื่อนไหวก่อน นะครับเด็กๆก็ ก็ฟังก่อนนะครับก็เดี๋ยว ไว้เราเปิดเทอมนะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมเรื่องของการเคลื่อนไหวกิจกรรมเรื่องของเกมแล้วก็กีฬา นะครับในโรงเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเนี่ยนะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยในท่ายืนท่านั่งหรือท่านอนนะครับการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เนี่ยครับ มัน มียังไงบ้างนะครับ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดย อย่างเช่นการการยืนบิดตัวนะครับโดยเท้าทั้งสองข้างเรายังยังยืนนะครับยังยืนอยู่กับพื้นนะครับไม่ได้มีการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับแต่เราจะใช้การ การยืนแล้วก็การบิดตัวนะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยที่เราไม่มีการเคลื่อนที่ นะครับโดยเริ่มยืนยืนตรงนะครับหรือยืนแยกเท้าเล็กน้อยนะครับบิดตัว ไปทางซ้ายหรือบิดตัวไปทางขวานะครับกลับมาตรงหน้านะครับ แล้วบิดตัวไปทางขวาแล้วก็บิดตัวกลับมาตรงนะครับหันหน้ามาตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบ นะครับ นะไปดูภาพประกอบอ่ายืนแยกเท้าเล็กน้อยนะครับเด็กๆลองทำตามด้วยก็ได้นะครับ มือเท้าสะเอวนะครับบิดตัวไปทาง ทางไหนครับทางซ้าย นะครับแล้วก็บิดตัวหันมาอยู่ในหน้า ในท่าตรงนะครับท่าหน้าหน้าตรง นะครับ หลังจากนั้นก็บิดตัวไปทางขวา นะครับ แล้วก็ กลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้คือลักษณะของการเคลื่อนที่ เราจะเห็นว่าส่วนที่มีการเคลื่อนที่ก็คือส่วนไหนครับ ส่วนบริเวณลำตัวนะครับ ตั้งแต่ แต่ส่วนไหนครับ ตั้งแต่หัวเข่าไปนะครับ ไปจนถึงลำตัวส่วนบนนะครับ ลำตัวแล้วก็ส่วนหัว นะครับ จริงๆแล้วมีเป็นการเคลื่อนที่ด้วยการยกแขนขึ้นมาเท้าสะเอว นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีการบิดตัว นะครับ แต่เท้าทั้งสองข้างอยู่กับพื้นเหมือนเดิมไหมครับ เท้าทั้งสองข้างก็อยู่กับพื้นเหมือนเดิม นะนะครับ เพราะอะไร เพราะเรายืนอยู่กับที่เราไม่มีการเคลื่อนที่ อันนี้เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ นะโดยไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ก็คือการเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง นะครับ แต่อันนี้เรายังอยู่ที่เดิม แต่ว่ามีการเคลื่อนเคลื่อนไหว ส่วน ส่วนที่เป็นหัวเข่า นะครับ ส่วนเอวนะครับ ส่วนลำตัวนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนหัวของเรานะครับ มีการเคลื่อนไหว นะครับ ต่อไปนะครับ การยืน เขย่ง ปลายเท้านะครับ เป็นการเหยียดตัวและ ข้อเท้าขึ้นนะครับ โดยเริ่มจากท่าอะไรครับ ท่ายืน ท่ายืนตรงนะครับ เขย่งค้างไว้สักครู่หนึ่ง แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่า ยืนตรงนะครับ ก็คือเราตอนแรกเรายืนนะครับ ยืนเท้าอาจจะยืนปลายเท้าชิดก็ได้ หรือยืนเท้าแยกก็ได้นะครับ มือเท้าสะเอว เสร็จแล้วก็ยืนเขย่ง นะครับ โดยยกส้นเท้าให้ห่างจากพื้นนั่นเองนะครับ ใช้ปลายเท้า สัมผัสพื้น นะครับ ค้างไว้นะครับ อาจจะนับเป็นวินาทีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ปล่อยเท้าลงมานะครับ เอาส้นเท้าลงมาแตะสัมผัสพื้น นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆก็เป็นการออกกำลังกายได้อย่างหนึ่งนะครับนะ แต่เป็นการเคลื่อนไหวแบบอะไรครับ แบบอยู่ที่เดิมนะครับ แบบ แบบไม่มีการเคลื่อนที่เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะปลายเท้าเราจิกอยู่กับพื้นนะครับ อันนี้คือการยืนเขย่งปลายเท้า อ่าต่อไปการยืนทรงตัว นะครับ เป็นการฝึก ฝึกเรื่องของการทรงตัวนะครับ การยืนทรงตัวขาเดียวนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่เริ่ม จากการยืนตัวตรง นะครับ แล้วยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น โดยการงอเข่าแล้วใช้ เท้า นะครับ แล้วใช้เท้าแตะด้าน ในนะครับ ตรงเข่า นะครับ ของขาอีกข้างหนึ่งอาจจะกางมือนะครับ หรือใช้มือเท้าเอวนะครับ เพื่อเพื่อเป็นการทรงตัว นะครับนี่คือการยืนข้างเดียวนะครับ ยืนด้วยขาข้างเดียว เป็นการยืนเพื่อฝึกการทรงตัว นะครับ ถ้าว่างๆเด็กๆลองทำนะครับ ลอง ลองฝึกเรื่องของการยืนทรงตัวง่ายๆนะครับ เป็นการฝึกการทรงตัวเบื้องต้น เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ฝึกยืนนานไม่ได้ เพราะบางทีอาจจะล้มนะครับ แต่ต้องเป็นการเป็นการฝึกนะครับ เด็กๆลองลองฝึก นะครับ ตั้งตั้งแต่การยืนเขย่งปลายเท้า การยืนขาเดียว นะครับ อาจจะนับค้างไว้สักสิบวินาที แล้วก็ปล่อยเท้าลงมายืนอยู่ในท่าตรง แล้วก็สลับนะครับ ตอนนี้เราถ้าเรายืนด้วยเท้าขวา ต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นเท้าซ้าย แล้วก็งอเท้าขวาอย่างเงี้ยนะครับ สลับเท้า ค้างไว้นับสักสิบวินาที นะครับ ก็เป็นการฝึกการทรงตัวนะครับ เพื่อให้อะไรครับ ให้ตัวไม่โอนเอ็นไปโอนเอ็นมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการยืนทรงตัวก็เป็นการเคลื่อนไหวโดย ไม่มีการเคลื่อนที่ นะครับ ต่อไปการก้มแตะนะครับ เป็นการก้มแตะก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เริ่มจาก ท่ายืนตรงนะครับ งอส่วน ของลำตัวนะครับ ก้มลงมาแตะ จนลำตัวพับลงนะครับ เข่าตึงโดยใช้มือทั้งสองข้างเอื้อมลงไปแตะบริเวณปลายเท้านะครับ ท่านี้นะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยที่ไม่มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ เป็นการ เคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ โดยใช้ส่วนเอว นะครับ มือแขนนะครับ ก้มลงไปแตะ นะครับ จริงๆแล้วเป็นการฝึก ฝึกเรื่องของความอ่อนตัวด้วยนะครับ ให้เอามือ ไปแตะปลายเท้าอย่างเงี้ยนะครับ เอื้อมลงไปแตะปลายเท้า เป็นการฝึกความ อ่อนตัวด้วยนะครับ อ่าต่อไปนะครับ การดึงนะครับ การดึงเป็นการเคลื่อนไหวโดยพยายามใช้แรงนะครับทำให้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนที่เข้าหาร่างกายนะครับ โดยการใช้มือ ออกแรงดึงนะครับ ซึ่งเป็นการออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามหรือ การผลักหรือการดัน นะครับ แต่การดึงคือการดึงเข้าหาลำตัวนะครับ อันนี้อาจจะต้องมีการจับคู่ นะครับ และจับโดยที่ไม่ดึงแรงเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ ดึงให้ดึงพอประมาณนะครับ ยืนเท้านำเท้าตามนะครับ เท้าขวาอยู่หน้าเท้าซ้ายอยู่หลัง หรืออาจจะเป็นเท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวาอยู่หลัง แล้วแต่คนที่ถนัดเท้า แต่ละข้าง นะครับ หลังจากนั้นก็ยื่นมือสัมผัสแล้วก็ต่างคนต่างดึง นะครับ เพื่อให้อะไรครับ ให้มีแกนแรงดึง นั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีการดึงกันเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิด การออกแรงนะครับแต่เราจะไม่ดึงจน มือหลุดออกจากกันนะครับดึงให้ตึงนะครับโดยใช้แรงเหมือนกัน โดยประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่ง การดึงก็เป็นการ เคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับโดยไม่ได้มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือข้างหลังเหมือนกัน นะครับเท้ายังอยู่เท้ายังสัมผัสพื้นที่เดิมทั้งสองข้าง นะครับ ต่อไปการผลักนะครับการผลักก็เป็นหรือการดันเนี่ยนะครับเป็นการเคลื่อนไหวเป็นการ เคลื่อนไหวพยายามใช้แรงนะครับทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเคลื่อนห่าง ออกจากร่างกายนะครับโดยใช้มือออกแรงผลักหรือดัน นะครับซึ่งเป็นการออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบหนึ่ง นะครับเด็กๆดูภาพประกอบนะครับอันนี้อาจจะต้องฝึกเป็น คู่นะครับ นั้น จบแล้วนะครับในเรื่องของ การ เคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีงานมอบหมายให้เด็กๆทำนะครับแต่ให้เด็กอยากให้เด็กๆลองฝึกปฏิบัติเรื่องของการยืนขาเดียวนับค้างไว้สิบวินาที นะครับ ให้เด็กๆลองยืนเขย่งปลายเท้านะครับเพื่อเป็นการฝึกการทรงตัวเบื้องต้นนะครับเป็นการฝึกง่ายๆนะครับถ้ามีเวลาก็ลองทำนะครับ อ่านี่คือการเคลื่อน เคลื่อนไหวร่างกายนะครับแบบอยู่กับที่นะครับ หรือเราเรียกว่าการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ พบพวกเราเพียงแค่นี้นะครับพบพวกเราเพียงแค่นี้ไม่ได้มีการบ้านนะครับแต่ให้เด็กๆลองไปฝึกเรื่องของการยืนขาเดียวการยืนเขย่งปลายเท้าอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามา ขึ้นเรื่องใหม่นะครับเรามาเริ่มขึ้นเรื่องใหม่ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเด็กๆทบทวนบทเรียนนะครับอ่านหนังสือนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ